สวัสดีค่ะ กลับมาพบช่องคลิปในช่อง YouTube ของแม่หมออีกแล้วนะคะ วันนี้แม่หมอมาทำหัวข้อ วันพระนี้ วันพระก็คือพรุ่งนี้นะคะ ดวงจิตดวงวิญญาณใดที่มารอรับบุญ หรือมารอร่วมอนุโมทนาบุญกับคุณ เหมือนเดิมนะคะ แม่หมอมีไพ่มาให้เลือก 3 กอง กองที่ 1 2 หรือ 3 ให้คุณทำสมาธินิ่งๆ ถ้าคุณนิ่งพอความแม่นยำก็จะชัดเจนมากขึ้นนะคะ เลือกกองที่ 1 2 หรือ 3 ให้ทำสมาธินิ่งๆ นึกถึงครูบาอาจารย์แม่หมอก่อนนะคะ องค์หลวงปู่ทวดหลวงปู่ดู่ แล้วก็ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานและเลิกถึงดวงจิตดวงญาณใดที่มารอรับบุญจากข้าพเจ้า ที่มารอรับบุญจากข้าพเจ้า ในวันพระนี้หรือมาร่วมอนุโมทนาบุญ กองที่ 1 2 หรือ 3 นะคะ ให้คุณหยุดสต็อปคลิปไว้ก่อน แล้วกด 1 2 หรือ 3 อธิษฐานจิตดีๆ เมื่อพร้อมแล้วเราไปพบกับกองที่ 1 กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกไพ่กองที่ 1 นะคะ ดูหัวข้อวันนี้ก็คือดวงจิตดวงญาณใดที่มารอรับบุญจากคุณ มารอร่วมอนุโมทนาบุญกับคุณ ในวันพระที่จะถึงนี้ก็คือวันพระพรุ่งนี้เหมือนเดิมนะคะ แม่หมอมีหัวไพ่เอาวางไว้ก่อน เรามาดูความหมายของไพ่ก่อน โอ้ ดวงจิตดวงวิญญาณเนี่ยเป็นดวงจิตดวงวิญญาณที่ตามคุณมาตั้งแต่เกิด ตามคอยปกปักรักษาคุ้มครองดูแลคุณมาตั้งแต่เกิด หรือเป็นบรรพบุรุษวิญญาณปู่ย่าตายายคุณที่รอคอยคุณ เพราะรู้ว่าครอบครัวลูกชายหลานสาวลูกสาวจะท้องจะมีคุณเนี่ยก็รอ แต่ทีนี้อาจจะเสียชีวิตไปก่อน การรอคอยเฝ้าคอยนี้สภาวะจิตก็เลยมามีติดห่วงกับคุณนะคะ เป็นผู้ที่ติดตามคุณมาตั้งแต่เกิด หรืออีกนัยยะหนึ่งตามดูแลคุณมาตั้งแต่ข้ามภพข้ามชาติมาอะพูดง่ายๆนะคะ ตามดูแลคุณมาตั้งแต่อดีตชาติ หรือปัจจุบันชาตินี่แหละ เป็นได้ทั้งวิญญาณบรรพบุรุษ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือ หรือเป็นประเภทที่ว่าพ่อแม่คุณนะไปขอคุณมา คนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งเนี่ย อาจจะเป็นว่าพ่อแม่ไปขอมาจากศาลเจ้าจากอะไรล่ะ จากวัด จากพระพุทธรูป จากหลวงพ่อ จากอะไรอะเสด็จพ่อร5จากโอ้ยอะไรที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะนะคะ ในลักษณะเทพพรหมเทวดา หลวงพ่อพระพุทธรูปที่เขาเคารพนับถือศาลเจ้าแม่อะไรก็ได้นะคะ หรือลักษณะกษัตรีกษัตริย์แบบนี้ก็ได้ที่ไปขอมานะคะ ที่ตามคุณมาปกปักรักษาคุณมา หรือเป็นปู่ย่าตายายคุณที่เฝ้ารอการเกิดของคุณ การกำเนิดของคุณแต่อาจจะเสียชีวิตไปก่อน หรือตามมาตั้งแต่ข้ามภพข้ามชาตินะคะ จริงๆแล้วไม่ได้รอรับเฉพาะช่วง วันพระนี่หรอกเนาะ แม่หมอก็เสียงแหบๆ แห้งๆ นะคะ ไม่ใช่รอเฉพาะช่วงวันพระนะคะ ท่านก็มาร่วมอนุโมทนาบุญกับคุณทุกครั้งที่เวลาคุณทำเรื่องดีๆ ทำเรื่องที่เป็นกุศล ทำบุญทำทาน สวดมนต์ นั่งสมาธิใดๆ ก็แล้วแต่นะคะ มาดูหัวไพ่จริงด้วย <laughs> นะคะ เป็นลักษณะครูบาอาจารย์ บรรพบุรุษ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตามดูแลคุณมาตั้งแต่อดีตชาติ หรือตั้งแต่คุณเกิด หรือสถานที่ที่ถ้าอดีตชาติเนี่ยในลักษณะที่เป็นว่ามีบุญมีกรรมสัมพันธ์กันมา ที่ต้องมาชดใช้ช่วยเหลือ แต่มาในสภาวะดวงจิตดวงวิญญาณ หรือมาในลักษณะของอย่างที่แม่หมอบอกศาลเจ้าอะไรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พ่อแม่คุณอาจจะไปขอคุณไว้อะนะคะ ขอให้มีลูก ขอให้ได้ลูกแล้วเกิดมาเป็นคุณอะ อย่างนี้ก็ได้นะคะ ดูตานกฮูกตัวนี้เห็นไหม จ้องมาที่คุณเขม็งเลย คอยตามปกปักรักษาคุ้มครองดูแลอยู่นะคะ อันนี้แม่หมอจะขอไพ่เสริมสำหรับนี้แหละนะคะ อีกสักสองใบ ขอไพ่เสริมสำหรับนี้แหละนะคะ อีกสักสองใบเนาะ ดวงจิตดวงวิญญาณใด ที่มาร่วมอนุโมทนา โอ้ มาร่วมอนุโมทนาลักษณะเหมือนจะศาลเจ้าเลยนะ ลักษณะเป็นศาลเจ้าหรือวัด หรือสถานที่ปฏิบัติธรรมก็ได้นะ ที่คุณไปปฏิบัติธรรมมาเร็วๆ นี้ก็ได้ เป็นไปได้ด้วยนะคะ มาร่วมอนุโมทนากับคุณที่ตามคุณมาตั้งแต่อดีตชาติ หรือที่คุณเคารพนับถือ หรือเป็นลักษณะที่รอคอยการกำเนิดของคุณแต่เสียชีวิตไปแล้ว เป็นลักษณะของ เขาเรียกว่าอะไรอะ บรรพบุรุษนะคะ หรือตามมาข้ามภพข้ามชาติ หรือคุณไปปฏิบัติธรรมเมื่อเร็วๆ เนี่ย เมื่อไม่นานเนี่ย ใครที่ไปปฏิบัติธรรมมา ไปทำบุญมา ไปอธิษฐานอะไรมา ไปแผ่บุญให้ ท่านก็มาร่วมอนุโมทนาทุกๆ ครั้งนะคะ ที่คุณสร้างบุญสร้างกุศล คราวนี้ขอคำแนะนำเพิ่มเติมอีกสักใบ ขอคำแนะนำเพิ่มเติมอีกสักใบนะคะ โอ้ ถ้ามาแล้วมีอะไรที่จะแนะนำหรือเปล่าคะ โอ้ คอยปกป้อง ปกปักรักษา คุ้มครองดูแล รับรู้ถึงความรู้สึกของคุณทุกอย่าง ใครที่มาเลือกไพ่กองที่หนึ่งเนี่ย ตอนเนี้ยคุณอาจจะมีฟีลที่แบบท้อแท้เหนื่อยหน่ายใจนะคะ ท้อแท้เหนื่อยหน่ายใจ ลำบากใจ หรือมีความทุกข์อะไรบางอย่างที่พูดที่ระบายออกไปไม่ได้ ทุกครั้งที่คุณสร้างความดี ทำบุญ สวดมนต์ นั่งสมาธิ ใดๆ ก็แล้วแต่ คุณจะระลึกระบายความรู้สึกของคุณ ความทุกข์ของคุณให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือ <coughs> ครูบาอาจารย์หรือพระอะไรที่คุณเคารพนับถือ หรือพรหมเทพเทวดา ท่านรับรู้ถึงความรู้สึกของคุณนะคะ แต่เนื่องด้วยสภาวะแห่งกรรมที่คุณได้สร้างไว้อะ ท่านก็ไม่อาจล่วงละเมิดแรงกรรมตรงนั้นได้ เนี่ยคือแรงกรรมพระจันทร์สีดำนี่นะคะ <coughs> นะคะ ท่านรับรู้ถึงความทุกข์ของคุณแหละเนาะ รับรู้ถึงการพูดคุยระบายอธิษฐานร้องขอ แต่ก็อย่าร้องขอจนเกินตัว ระบายความทุกข์อะไรที่มันอยู่ในใจ แต่ก็ไม่สามารถล่วงละเมิดแรงกรรมที่คุณได้สร้างได้ทำไว้ได้นะคะ จบไปแล้วค่ะนะคะ พยายามทำคลิปไม่ยาวมาก เนื่องจากแม่หมอเจ็บคอ ไม่อยากใช้เสียงเยอะนะคะ อากาศมันเย็นลงเย็นลงเนี่ยเนาะ ตอนเช้าเนี่ยเสียงจะหายไปเลย ตอนเย็นก็เสียงก็แทบจะไม่มี ถ้าวันไหนดีหน่อย เมื่อวานไปไลฟ์ก็โอ้ย เมื่อวานไปไลฟ์เลยหนักกว่าเดิมนะคะ จบไปแล้วค่ะสำหรับการเปิดไพ่ ตรงไม่ตรงยังไง เลือกกองไหน คอมเมนต์ให้กำลังใจแม่หมอด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวจะรอดูจนถึงสิ้นเดือนเนี่ย การลงคลิปของแม่หมอ ถ้าผลไม่ตอบสนองแบบโอเคอะ แม่หมอก็จะหยุดทำคลิปในช่อง YouTube แล้วก็ TikTok นะคะ มันเหนื่อย มันไปหลายทาง มันเหนื่อยค่ะนะคะ ไหนจะในเพจ ไหนจะในกลุ่มอีก เพราะฉะนั้นแม่หมออยากจับทางเดียวอะ ไม่อยากแยกร่างนะคะ มันเหนื่อย เดี๋ยวรอจนสิ้นเดือนนี้ เดี๋ยวดูยอดวิวก่อนว่ามันเป็นยังไงนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ ใครอยากสวดมนต์ให้ค่าครู ก็ไปสวดเป็นคาถาพระมหาจักรพรรดิ กี่จบก็ได้ตามกำลังใจคุณ เดี๋ยวไปพบกองที่สองกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ หัวข้อวันนี้ก็คือ ดวงจิตดวงวิญญาณใด ดวงจิตดวงวิญญาณใด ลิ้นพันกันละ ดวงจิตดวงวิญญาณใดที่มาร่วมอนุโมทนาบุญกับคุณในวันพระนี้ก็คือพรุ่งนี้นะคะ มาร่วมอนุโมทนาหรือว่ามารอรับบุญจากคุณก็ได้นะคะ แม่หมอแยกของไพ่ไว้ก่อน เรามาอ่านความหมายของไพ่ โอ้ น่าจะเป็นสภาวะจิตเกจิ หรือเป็นลักษณะเป็นเทพ แต่เป็นเทพที่เป็นบุรุษ หรือพระเกจิ หรือเทพพรหมเทวดานะคะ ที่เป็นเกจิ หรือว่าจะเป็นลักษณะกษัตริย์ก็ได้นะคะ หรือผู้สร้างคุณงามความดี คุณประโยชน์ให้กับประเทศชาติ ที่ล่วงลับไปแล้ว ที่คุณเคารพนับถือ คนที่มาเลือกกองที่สองเนี่ย น่าจะนับถือสายพระนะคะ สายพระหรือเป็นสายเทพ แต่เป็นเทพที่ออกแนวนักรบ หรือว่าเทพแนวที่กำจัดมารก็ได้นะ ท้าวเวสสุวรรณก็ได้ หรือว่าพระพิฆเนศก็ได้นะ ให้โชคลาภอย่างนี้ก็ได้ หรือเป็นพระเจ้าตากสิน พระนเรศวร เสด็จพ่อรัชกาลที่ 5 เสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรนะคะ หรือลักษณะเป็นเจ้าพ่อ หรือเป็นพระเกจิ ครูบาอาจารย์ที่คุณเคารพนับถือ สายปฏิบัติ สายภาวนา สายอะไรไม่รู้แหละ คาถาอาคมที่คุณเคารพนับถืออยู่ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองจะมาสายนี้ค่ะนะคะ เน้นย้ำว่าสายนี้เยอะกว่า 80% เลยแล้วนะคะ ที่มาเลือกไพ่กองที่สองเนี่ยนะคะ ลักษณะเป็นอย่างที่แม่หมอบอกเนาะ คราวนี้ลองมาดูไพ่ จริงด้วย เห็นไหมล่ะ ครบเลยนะ มันไม่ซูมอีกแล้วกล้องเนี่ย เห็นไหมล่ะ เห็นนะ มีทั้งพญาครุฑ มีทั้งพญานาค มีทั้งสายปราบมาร มีทั้งระดับพระเกจิ พระอริยะนะคะ หรือเป็นแนวกษัตริย์ก็ได้ หรือแนวให้ประทานพรความสำเร็จนะคะ ได้หมดเลยนะคะ ได้หมดเลย แต่เน้นว่าเป็นบุรุษมากกว่าสตรีนะคะ ออกสายเป็นแบบบุรุษนะคะ เป็นผู้ชายมากกว่าผู้หญิงที่คุณเคารพนับถือนะคะ คราวนี้แม่หมอจะขอไพ่อีกสองใบ ไม่อยากทำคลิปยาวมาก เจ็บคอค่ะ อาจจะเดี๋ยวดูถึงสิ้นเดือนนี้ ดูยอดวิวยอดอะไร แม่หมออาจจะไม่ทำคลิปลงใน YouTube แล้วนะคะ ไปหลายทาง ถ้าผลตอบรับมันไม่โอเค ไม่อยากเสียเวลาค่ะ โอ้ กล้องขยับ ขออภัย ขอปรับกล้องนิดนึงนะ ขออีกสองใบมาแล้ว เห็นไหม จริงซะด้วย ง่ายเลยนะคะ เนี่ยเห็นไหม เป็นลักษณะกษัตริย์ พระนเรศวรก็ได้ เป็นลักษณะอย่างที่แม่หมอบอก เป็นอะไรนะ กินยาแล้วมันจะเบลอนะเนี่ย แม่หมอเนี่ย กินยาภูมิแพ้แล้วมันจะเบลอ แล้วมันจะง่วงค่ะ มันจะซึมๆ หน่อย พระพิฆเนศนะคะ พระพิฆเนศหรือเป็นลักษณะกษัตริย์ อย่างที่แม่หมอบอก แต่เป็นเน้นเป็นผู้ชาย หรือออกแนวปฏิบัติเป็นพระเกจิ พระอริยะที่คุณเคารพนับถือนะคะ มาร่วมอนุโมทนา หรือมาร่วมสวดมนต์กับคุณก็ได้ อย่าเรียกว่ามารอรับบุญ มาร่วมอนุโมทนา มาร่วมสวดมนต์กับคุณ มาร่วมฟังธรรม ฟังเสียงสวดมนต์ คุณอาจจะไม่ได้สวดเองก็ได้ คนกองที่สองอาจจะเปิด เวลาวันพระวันโกนทีก็ชอบเปิดบทสวด ท่านก็มาร่วมฟังด้วยนะคะ ผีบ้านผีเรือนก็ได้นะ ผีบ้านผีเรือนก็มาร่วมฟัง มาร่วม มารอรับบุญ มาอนุโมทนาด้วยนะคะ หรือเป็นสายที่คุณเคารพนับถือครูบาอาจารย์ก็เป็นบุรุษเพศ เป็นผู้ชาย พระอริยะ กษัตริย์เทพที่เป็นผู้ชาย ออกแนวลักษณะปราบมารอย่างเงี้ย อย่างที่แม่หมอบอก หรือเป็นเทพประทานพรความสำเร็จนะคะ คราวนี้ขออีกสักหนึ่งใบเป็นคำแนะนำเพิ่มเติมให้หน่อยนะคะ กับคนที่เลือกกองที่สอง โอ้ สิ่งที่ท่านอยากจะแนะนำเพิ่มเติมก็คือ เวลาที่คุณสวดมนต์ ขอให้คุณมีสติที่นิ่งหน่อย บางครั้งจิตวอกแวกนะคะ ปากอยู่กับบทสวดนะ แต่จิตออกซ้ายออกขวา หรือว่าเปิดบทสวดไปนะ เปิดบทสวดไว้ในร้าน ในบ้าน ในอะไรก็แล้วแต่ที่คุณเปิดอะ ประจำอะ เป็นบทสวดอะ เปิดบทสวดนะ แต่ปากก็บ่นพร่ำบ่นนู่นนี่นั่น ตำหนิลูกหลาน ด่าลูกด่าผัว เอตโล หรือว่าพร่ำบ่นเพ้อเจ้อพูดอะไรไป แต่บทสวดมนต์ก็ยังเปิด เพราะฉะนั้นนะคะ กายจิตให้มันสอดคล้องกัน เวลาสวดมนต์ให้ตั้งใจสวดทุกอักขระ แล้วก็ไม่ต้องเคร่งตัวเองว่าจะต้องเป็นวันละ 30 จบ วันละ 108 จบ เวลาสวดไม่ได้เนี่ย ก็เครียด บีบคั้นตัวเองจากแรงบุญ มันจะไม่ได้บุญไปซะ ไปสร้างกรรมให้ตัวเอง เพราะฉะนั้นไม่ต้องกดดันตัวเอง สวดตามกำลังจิตกำลังใจของตัวเองวันละกี่จบก็ได้ แต่ทุกครั้งที่สวดให้ภาวนากายกับจิตให้มันอยู่ด้วยกัน พยายามระลึกถึงบทสวดมนต์ คุณคิดว่าคนที่สวด 108 จบแล้วสวดเอาแบบรีบๆอะ เอาจำนวนน่ะ แต่ไม่ได้เอาประโยชน์อะ กับคนที่สวดวันละสามจบห้าจบ แต่เน้นย้ำทุกอักขระทุกตัวอักษร คุณว่าอันไหนได้ประโยชน์มากกว่ากันนะคะ เอาไปคิดดู จิตกับกายให้บาลานซ์กัน แล้วเวลาเปิดบทสวดไม่ใช่เปิดไปอะ ด่าลูกด่าผัว ด่าเมีย บ่นพร่ำบ่นนู่นนี่นั่น อู้ เอ็ดหมาเอ็ดแมว ตีหมาตีแมวอะไร เอ็ดตะโลไปหมดนะคะ เพราะฉะนั้นเขามาร่วมอนุโมทนาบุญกับคุณ แล้วเหมือนคนกองที่สองเนี่ยจะเกี่ยวกับเรื่องดอกไม้ด้วยนะ จะให้เปลี่ยนดอกไม้หิ้งพระ พระภูมิเจ้าที่ด้วย แล้วก็บอกไปว่าจะปลูกดอกไม้หอมๆ บริเวณบ้าน ดูแลต้นไม้อะ กลางคืนเทวดาจะมาเดินชมดอกไม้หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ หรือคุณบอกว่าจะไปถวายพวงมาลัยสดดอกไม้ที่ไหนก็ให้ปฏิบัติด้วยนะคะ คนที่เลือกกองที่สอง จบไปแล้วค่ะ สำหรับหัวข้อวันนี้ ดวงจิตดวงวิญญาณใดที่มารอร่วมอนุโมทนาบุญหรือมารอรับบุญกับคุณในวันพระนี้ ขอบพระคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ทุกคอมเมนต์ที่ดีแล้วก็สร้างสรรค์ ตรงไม่ตรงยังไงคอมเมนต์ไว้ เลือกกองไหนก็ให้คอมเมนต์ไว้นะคะ แม่หมอจะเข้าไปอ่านทุกคอมเมนต์แหละ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ตอบนะคะ แต่ก็กดไลค์ทุกคอมเมนต์แหละนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ เดี๋ยวไปพบกับกองที่สามกันต่อเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ หัวข้อวันนี้ก็คือดวงจิตดวงวิญญาณใดที่มารอรับบุญหรือมาร่วมอนุโมทนาบุญกับคุณในวันพระนี้ก็คือพรุ่งนี้นะคะ มาดูซิว่าคือดวงจิตดวงวิญญาณไหน กลุ่มไหนนะคะ <coughs> โอ้ น่าจะเป็นดวงจิตดวงวิญญาณของบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว กลุ่มเนี้ย หรือคนรักของคุณ ครอบครัวญาติพี่น้องเพื่อนสนิทคนรัก หรือคนที่คุณไปมีส่วนทำให้เขาต้องเสียชีวิต เพราะคุณนะ นะคะ ไปมีส่วนที่เจ้ากรรมรักมาในลักษณะเจ้ากรรมนายเวรของคุณก็ได้ บรรพบุรุษอดีต บรรพบุรุษคนรักนะคะ บรรพบุรุษอดีตคนรักก็ได้ เพื่อนฝูงญาติพี่น้อง หรือนะเจ้ากรรมนายเวร เน้นย้ำเลยนะคะ สายนี้ค่ะ สายดวงวิญญาณค่ะ นะคะ ไม่ใช่สภาวะจิตที่สูง คนที่เลือกกองที่สามเนี่ย สายดวงวิญญาณบรรพบุรุษเจ้ากรรมนายเวร ผู้ที่คุณเคยไปกระทำเขานะคะ หรือเขาเคยมากระทำคุณก็เถอะนะคะ เขาก็มารอร่วมอนุโมทนาด้วย คนที่เลือกกองที่สามเน้นย้ำไปว่าเป็นดวงวิญญาณของกลุ่มครอบครัวบรรพบุรุษ ผู้ล่วงลับไปแล้ว แล้วก็กลุ่มเจ้ากรรมนายเวรของคุณ ทั้งผู้ที่คุณไปกระทำเขา แล้วก็เขามากระทำคุณ ไม่ว่าตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ มารอรับบุญกับคุณ มารอร่วมอนุโมทนาบุญกับคุณ คราวนี้ขอดูไพ่ โอ้ จริงซะด้วย มาในลักษณะของดวงจิตดวงวิญญาณ ดวงวิญญาณในลักษณะของเจ้ากรรมนายเวรนะคะ เจ้ากรรมนายเวร แล้วก็เป็นวิญญาณที่อยู่แถวบ้านคุณนะนะคะ เวลาที่คุณสวดมนต์ คุณแผ่ให้ละแวกนี้ทั้งหมดอะไรแบบเนี้ย ดวงจิตดวงวิญญาณที่อยู่ละแวกนี้ทั้งหมดนะคะ เป็นลักษณะดวงวิญญาณทั้งหมดเลย ของคนที่เลือกกองที่สามเนี่ย เป็นดวงวิญญาณ เป็นทั้งเจ้ากรรมนายเวรของคุณ ผู้กระทำคุณ คุณไปกระทำเขา บรรพบุรุษของคุณที่อยู่ในภพภูมิของวิญญาณ ที่ยังไม่ได้แปรเปลี่ยนสภาพไปเป็นสภาวะจิตที่สูงอะค่ะ นะคะ ยังอยู่ในภพภูมิที่ลำบาก ที่ล่องลอย ที่เร่ร่อน ที่ยังติดค้างอยู่ แล้วก็เป็นดวงจิตดวงวิญญาณที่อยู่ละแวกบ้านคุณที่คุณแผ่ให้บ่อยๆ หรือผู้ใกล้เคียงประสบอุบัติเหตุที่คุณไปเผอิญไปเจอเขา แล้วก็ไประลึกนึกถึงเขา อุ๊ย ประสบอุบัติเหตุเมื่อวานนี้ วันนู้น เดือนที่แล้ว ไปนึกถึงเขานะคะ ก็แผ่เขา เขาก็ร่วมอนุโมทนาด้วยนะคะ คราวนี้ <coughs> แม่หมอขอไพ่อีกสองใบ ของกองนี้นะคะ เสียงหาย แม่หมอไม่อยากอัดคลิปนาน แต่วันนี้ทำไมมันรู้สึกเหมือนนานก็ไม่รู้อะ อ๋อ จริงซะด้วย เจ้ากรรมนายเวรคุณ ผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว แต่เป็นมาในสภาวะของดวงวิญญาณ คนที่เลือกกองที่สามเนี่ยน่าจะชอบนั่งสมาธิ น่าจะชอบเดินจงกรมนั่งสมาธิ หรือติดภาวนา ช่วงระยะวันน่ะ ยืนเดินนั่งนอนนะคะ มีการภาวนาอยู่ตลอด แล้วน่าจะเป็นคนหนึ่งที่มาเลือกในกองที่สามเนี่ย กลุ่มคนกองที่สามน่าจะเป็นคนหนึ่งที่มีลางสังหรณ์ sixth sense แม่นนะคะ ลางสังหรณ์ sixth sense แม่น หรือเข้าไปในสถานที่ไหนเนี่ย จะรู้ว่า เอ้ย ตรงเนี้ยไม่ปกติ มีดวงจิตดวงวิญญาณแน่เลย มีอะไรแน่เลย ความรู้สึกแม่นนะคะ ความรู้สึกแม่นเนี่ยเป็นพวกเจ้ากรรมนายเวรของคุณ บรรพบุรุษของคุณ หรือดวงจิตดวงวิญญาณใกล้ๆคุณ หรือที่คุณแผ่ไปให้บ่อยๆนะคะ คนกองที่สามเนี่ยขึ้นมาในลักษณะจุดธูปจุดเทียนอะไรบางอย่างนะคะ ขึ้นมาลักษณะจุดธูปจุดเทียนหรือกำยานอะไรบางอย่าง ถ้าคุณไหว้พระสวดมนต์แล้วคุณคิดว่าจะ โอ้ ถ้าไม่จุดธูปเป็นอะไรหรือเปล่าวะ ไม่จุดเทียนเป็นอะไรหรือเปล่าวะ มีสภาวะจิตตก คุณไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ธูปเทียนเป็นแค่เสริมไปให้ดูขลังขึ้นแค่นั้นเอง เพราะฉะนั้นเหมือนองค์หลวงปู่ดู่ท่านเคยเทศนาธรรมไว้ว่า พุทธังชีวิตังเมปูเชมิ ธัมมังชีวิตังเมปูเชมิ สังฆังชีวิตังเมปูเชมิ ก็คือถวายชีวิตกับพระรัตนตรัย พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ ก็เป็นตัวแทนของธูปของเทียนแล้ว คุณอาจจะมีพะวงว่า โอ้โห วันนี้ไม่ได้จุดธูปจุดเทียน แค่สวดตรงนี้ยืนเดินนั่งนอนมันจะได้บุญไหม คนที่เลือกกองที่สามน่าจะมีความคิดแบบนี้ เพราะฉะนั้นได้เหมือนกันหมดค่ะ ธูปเทียนเป็นแค่เครื่องประดับอย่างหนึ่งอะ เหมือนสมมติว่าคุณออกไป คุณติดใส่นาฬิกา วันนั้นคุณเผอิญไม่ได้ใส่ คุณก็ดูโล่งๆข้อมือหน่อย แต่คุณก็ยังมองนาฬิกาจากคนอื่นได้ จากโทรศัพท์ได้ จากข้างกำแพงได้ จากสถานที่ไหนก็ได้นะคะ หรือถามเวลาจากคนอื่นได้ เพราะฉะนั้นมันเป็นแค่เครื่องประดับอย่างหนึ่ง ธูปเทียน คุณไม่ต้องวิตกตรงนี้นะ คราวนี้ขออีกสักหนึ่งใบ มีคำแนะนำอะไรเพิ่มเติมให้กับคนที่เลือกกองที่สามไหมคะ เสียงแม่หมอจะแห้งๆแหบๆหน่อยนะคะ เมื่อวานนี้ไปไลฟ์ก็เลยใช้พลังงานไปเยอะอีก เสียงก็จะหายไปอีก ไม่รู้กี่วันจะดีขึ้นเนี่ย โอ้ เห็นบ่วงบาศนี่ไหม Compassion Compassion บ่วงบาศนาคาใช่ไหม ถ้าเขาเรียกพญานาค งูกินหาง เป็นวงจรวัฏสงสาร วงจรกรรม เพราะฉะนั้นเน้นย้ำเลยนะคะ คนที่เลือกกองที่สามเนี่ย แผ่เจ้ากรรมนายเวรเยอะๆ ถ้าเจ้ากรรมนายเวรของคนอยู่ในลักษณะของที่เป็นคน ก็แผ่กับเทวดาประจำตัวเจ้ากรรมนายเวรนะคะ สิ่งที่ท่านต้องการแนะนำเพิ่มเติมก็คือพยายามลดละเลิกจิตที่เป็นอาฆาตของคุณซะ จิตที่ไปนึกถึงเรื่องที่ทำให้ทุกข์ หรือสภาวะจิตที่ไปอาฆาตเคียดแค้นใคร นึกถึงเรื่องที่ใครเคยทำอะไรไม่ดี ทำสร้างความทุกข์ให้เรา แล้วมันเจ้าหนี้ลูกหนี้อะไรของคุณน่ะ คุณรู้สึกเคียดแค้นหรือสร้างความทุกข์ให้ตัวเองจากความคิด ให้พยายามลดตรงนี้นะคะ ลดความคิดที่เป็นอาฆาตแค้น เคียดแค้น เจ้าคิดเจ้าแค้น หรือสภาวะความคิดที่สร้างทุกข์ให้กับคุณ เวลาสวดมนต์ให้แผ่ไปทั่วทั้งสามแดนโลกธาตุ ผู้ที่มารอรับหรือมาร่วมอนุโมทนา หรือใช้คำว่ามาขัดขวางคุณก็ได้นะ มาขัดขวางไม่ให้คุณสวดมนต์ ไม่ให้คุณนั่งสมาธิ ไม่ให้คุณปฏิบัติ หรือสวดๆ ไปลืมบทสวด หรือ โอ้ย วันนี้ไม่อยากสวด ไม่อยากนั่งแล้วเหนื่อยเพลีย นั่งๆ ไปง่วงสัปหงก เจ้ากรรมนายเวรมาขัดแข้งขัดขาคุณไม่ให้สร้างบุญ ไม่ให้คุณมีฐานบุญมารองรับ เพื่อเขาจะเอาคืนคุณได้ ฉะนั้นคนกองที่สามเน้นย้ำเลยนะคะ เอาแรงบุญเข้าสู้ เอาเมตตาเข้าสู้ อย่าเอาความโกรธเกลียดอาฆาตแค้นชิงชังเข้าไปค่ะ มันจะยิ่งไปเพิ่มทุกข์ให้กับคุณนะคะ จบไปแล้วค่ะทั้งสามกอง ขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ที่ดีและสร้างสรรค์ ใครเลือกกองไหนตรงไม่ตรงยังไง คอมเมนต์ไว้ให้กำลังใจแม่หมอเยอะๆ นะคะ YouTube จะได้เปิดการมองเห็น ถ้าสิ้นเดือนนี้คลิปที่แม่หมอทำออกมายังไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่ ก็หมายถึงว่ายอดวิวมันลดลงเรื่อยๆ อย่างเงี้ย แม่หมอก็จะไม่ทำแล้วค่ะ YouTube สิ้นเดือนนี้นะคะ กับ TikTok ก็จะหยุดไปเลย เพราะฉะนั้นช่วยเป็นกำลังใจแม่หมอเยอะๆ นะคะ คุณก็จะได้สาระประโยชน์ ใครถ้าอยากสวดมนต์ให้ค่าครูเนี่ย ให้ไปสวดคาถาพระมหาจักรกับจักรพรรดิเพื่อคอนเฟิร์มความแม่นยำ แล้วก็ข้อแนะนำที่คุณได้ไป ไม่มีของฟรีอยู่บนโลกใบนี้ค่ะนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างไม่จ่ายด้วยเงินก็ต้องจ่ายด้วยแรงบุญ วันนี้แม่หมอไปแล้วนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า ไปแล้ว